โอเค ก็วันนี้จัดไอดีสวยนะครับ ราคาถูกอะมาให้อีกแล้ว สำหรับราคานะครับอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ อ่า ก็ ตัวนี้นะครับ การ์ดหลักๆก็จะมี Amber นะครับผม นี่ตัวนี้เลย <coughs> มีไวท์มอร์กาน่านะครับ เวต้า อาร์มี่ มีเฟร เฟรนี่ตัวโหดอยู่นะ ก็คือ มันต้องมีแปนจรวดนะครับ มันถึงจะโหด ก็คือความสามารถจะเหมือนกับ G-Core นะ สวยๆเลย ตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ ดูดทะลุโล่นะเฟย ป้องกันก็เอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่า มันมีสลาย สลายแบบ สลายป้องกันนะครับผม อ่า ตัวนี้การ์ดก็เยอะอยู่นะ S บวก เอาเป็นว่าใครที่งบน้อยนะ อยากได้ดีแบบสวยๆ ไปเล่นนะครับ ไม่ต้องปั้นเอง ตัวนี้แนะนำ คุ้มนะ เอาจริงๆ เพราะว่า คือแบบแค่เฟย์ใบเดียวอ่ะ มันก็ ที่ทีมงานเขาขายนะครับ ที่ จี เอ็ม มันขายอ่ะ มันก็ขายแพงอยู่นะ เออ อันนี้ดูดิ เดี๋ยวให้ดูจี้ จี้นี่คือแบบ พร้อมเล่นเลย หมวกลา นี่ดู มีหมี ตุ๊กตาหมีนะ แล้วก็ไม้มุด แปนจรวดเวล่า ถุงมือไททัน แจ็คแพ็ค ดูดิ จี้สวยมากเลยนะ ก็ใครมีงบนะครับ อยากได้ดีถูกคุ้มๆ ตัวนี้จัดให้เลย ก็รีบๆทักมาซื้อกันนะ ก็เดี๋ยวจิ้มออฟให้ดู แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะ จี้โหดหายาก ตัดนางฟ้า ถุงมือไททัน แปนจรวดเวล่า เบิ้ลยี่แปด ไม้มุดหลุม ออกเกาะนะครับ ในตุ๊กตาเนวนาด้วย เบิ้ล แล้วก็เบิ้ลในบัตรวาร์ป ตัดนางฟ้าในหมวกลา ก็จี้ออฟสวยนะครับ พร้อมเล่นเลยนะ ไปดูเต๋ากัน เต๋ามีอยู่ห้าลูกนะครับ ก็ใครที่สนใจซื้อนะ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ทัก เฟซบุ๊ก เข้ามาครับ